Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญและรับพรพระกันครับ มาครับร่วมรับพรพระกันครับ เชิญครับ
อภิวาทสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโร วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ เช้านี้เราปั่นจักรยานเลาะคลองมาที่วัดไซม้าเหนือนะครับ มาร่วมรับพรพระกันต่อนะครับ เชิญครับ
นาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะล
สาธุครับสาธุครับ
ัง
สาธุครับ เช้านี้ที่วัดไซม้าเหนือนะครับ ก็ใส่บาตรทั้งหมดสามรูปนะครับ แล้วก็เตรียมของอีกหนึ่งชุดนะครับ ใส่บาตรกับพระนะฮะร่วมกับคุณย่าและก็เพื่อนบ้านนะครับ ที่